สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมานำเสนอเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ เพียงแค่คุณนับแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นับสี่คุณก็สามารถลดน้ำหนักได้นะคะ เรามาเล่นเต้นตามกันดีกว่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แค่นี้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่วันละ ยี่สิบ นาที รับรองคุณจะหุ่นเพรียวขึ้นเยอะนะคะ ลองดูนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ